ณ โอกาสบัดนี้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ผู้ได้ปรารถนาที่จะ ได้พัฒนาจิตพัฒนาใจ พัฒนาสติปัญญา และพัฒนาบุญญาบารมี อันประกอบไปด้วยมนุษย์ผู้ประเสริฐ เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายเทพน้อยใหญ่ ที่พัฒนา ไปสู่การสร้างบารมีอันเต็มเปี่ยมและบรรดามนุษย์ต่างดวงดาวทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้เข้าถึงธรรมยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ไม่รู้เส้นทางแห่งการออกจากวัฏสงสาร ได้มาร่วมกันประกอบพิธีในวันอุโบสถศีลในวันพระ เป็นที่เราทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นชาวพุทธที่ได้สัจธรรมจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เห็นตามความเป็นจริงว่า ไม่มีสิ่งใดใดๆในจักรวาลที่เราจะพึ่งพาได้ ไม่มี สิ่งใดที่เราจะยึดมั่นถือมั่นให้เป็นสรณะได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในฐานะ ของการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป หากผู้ใดก็ตามลืมกฎอันเป็นธรรมชาติลืมกฎอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัฏสงสารเขาก็จะมืดบอดทุกข์ทรมานและหาทางออกไม่ได้ เปรียบดังความทุกข์ยากลำบากที่เราเกิดได้รับในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดมาเราก็ขวนขวายหาทางที่จะหนีจากทุกข์หาทางที่จะไป สู่ความสุขอันเป็นอมตะนิรันดร์แต่ในที่สุดเราเองนั้นก็จะต้องเวียนว่ายอยู่กับความทุกข์ไม่จบไม่สิ้นจะทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์ยาวนานหรือทุกข์ ระยะสั้นความทุกข์ก็ยังไม่หมดไปจากตัวเรามันเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติได้ สร้างสรรค์ให้บรรดาผู้ที่อยู่ในวัฏสงสารจะต้องได้รับผลแห่งการที่ ดำเนินชีวิตอยู่ใน ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไม่จบไม่สิ้น บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวง เมื่อได้รู้จักพระพุทธศาสนา ได้รู้จักศาสดาได้รู้จักคำสอนของอริยะได้รู้จักคำสอนแห่งสัจธรรม ว่ายังมีสถานะอันประเสริฐที่เราทั้งหลายไม่จำเป็นต้องทุกข์ทรมานยากลำบากอีกแล้วไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดๆก็ตาม จะอยู่บนพรห 20 ชั้น จะอยู่สวรรค์อีก 6 ชั้น จะอยู่มนุษย์อีก 1 ชั้น จะอยู่ในอบายภูมิ มีเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกอีก 4 ชั้น รวมแล้วเรียกว่าวัฏสงสาร รวมกันเป็น 31 ภูมิแห่งการเวียนว่ายตายเกิด หากบุคคลใดก็ตามไม่รู้ความเป็นจริง เขาจะไม่มีวันออกจากวัฏสงสารได้เลย ก็เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายได้เกิดบุญเกิดกุศล ได้เกิดความเข้าใจ เพราะเราได้รับอานิสงส์ ได้รับผลแห่งการบำเพ็ญเพียรแห่งมหาโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ที่ได้บำเพ็ญเพียรมา <coughs> เป็นเวลาช้านาน ในที่สุดท่านทั้งหลายก็จึงได้ตรัสรู้ <coughs> การตรัสรู้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเรื่องใหม่ หากว่าเราได้เข้าถึงความเป็นจริง ตรัสรู้ก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้วในจักรวาลในธรรมชาติ ตรัสรู้ก็คือรู้ตามความเป็นจริงที่บรรดาสัตว์โลกไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ เราทั้งหลายทั้งปวงก็จึงสงสัยท่านตรัสรู้อะไร การตรัสรู้ก็คือให้รู้แจ้งความเป็นจริงว่ามนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย หากไม่สามารถที่จะยุติการเกิดได้ ก็จะต้องทุกข์อย่าง <coughs> ตลอดไปร่ำไป และนี่ก็คือเหตุที่บรรดาศาสดาทั้งหลายเมื่อได้ตรัสรู้แล้วก็จะได้แสดงธรรมในอริยสัจสี่ สี่หัวข้อสำคัญที่สุดของสรรพสัตว์ผู้เวียนว่ายตายเกิดก็คือความทุกข์ หากไม่มีความทุกข์เราไม่มีความจำเป็นต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนทุรนทุรายรวมกระทั่งถึง <coughs> ทรมานกายทรมานใจ เราก็จะอยู่ตามฐานะแห่งความ <coughs> ต้องการที่มีแต่ความสุข แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงในจักรวาลนี้ไม่มีความสุข เราจะดูจากสิ่งต่างๆรอบข้างตัวเรา และก็สิ่งที่เราได้พบได้เห็น ภัยธรรมชาติก็ได้เบียดเบียนทุกตัวตน นั่นก็แปลว่าถึงเราจะอยู่ในฐานะอะไร ภัยธรรมชาติก็จะส่งตรงมาถึงเราทางตรงหรือทางอ้อม ก็จะมาถึงภัยธรรมชาติไม่มาภัยจากเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็จะเบียดเบียนเรา จะคอยกลั่นแกล้งรังแก จะคอยที่จะทำร้ายทำลาย คอยที่จะ <coughs> ชกฉวยแย่งชิง คอยที่จะสกัดไม่ให้เราเกิดความสุข แม้บางคนจะทำความดี แม้บางคนจะได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คน ก็ยังมีคนที่จะคิดเกลียด <coughs> กีดกันก็ยังคิดเป็นเรื่องของการที่จะต้องขัดขวางนั่นก็แปลว่าเพื่อนมนุษย์ที่รวมเกิดแก่เจ็บตายยังไม่สามารถรักษาจิตให้เกิดความเป็น <coughs> เสมอภาคความสามัคคีความรักความเห็นอกเห็นใจ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องของการพัฒนาหากจะกล่าวไปถึงทุกข์ที่ไม่มีใครจะหลุดพ้นได้เลยก็คือทุกข์แห่งการที่เราจะต้องอยู่ในท้องพ่อท้องแม่ ที่เรียกว่าทุกข์จากการเกิดปุดอู้ทุกข์ทรมานจะต้องเป็นผู้ที่ถูกกักขังถูกจองจำไว้ไม่มีโอกาสที่จะขยับเนื้อขยับตัวเป็นเวลา9 เดือน 10 เดือนถึงถามว่าเด็กทั้งหลายที่อยู่ในท้องนั้นจะมีความรู้สึกไหมก็ขอบอกว่าไม่ต่างอะไรจากเราเพราะเมื่อเด็กเติบเด็กลืมตาเกิดมาบนโลกก็จะร้องการร้องก็แปลว่าเป็นความทุกข์เป็นความทรมานเป็นความเจ็บความปวดความ <coughs> ยากลำบากเมื่อใน ที่สุดมีโอกาสที่จะส่งเสียงก็จึงส่งเสียงเด็กก็จึงร้องไม่มีเด็กคนไหนเกิดมาแล้วหัวเราะชอบใจก็แปลว่าเขาได้ทุกข์ทรมานทั้งที่อยู่ในท้องเมื่อออกจากท้องก็ยังทุกข์ทรมานจากการเจอสิ่งแวดล้อมทั้งหลายทั้งปวงที่จะทำให้เจ็บปวดแสบตาแสบเนื้อและรวมกระทั่งถึงหนาวร้อนมีสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปก็จึงกลายเป็นความยากลำบากและเป็นความทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกการเกิดเป็นทุกข์เราก็อาจจะลืมไปเพราะเราโตแล้วเราไม่สามารถจะจดจำความเจ็บความปวดในขณะที่เรากำลัง <coughs> อยู่ในท้องขณะที่เรากำลังเป็นเด็กเล็กรวมกระทั่งถึงเราทั้งหลายทั้งปวงก็ปรารถนาที่จะรักษาเนื้อรักษาตัวให้เป็นความอมตะให้มีร่างกายอันแข็งแรงเต่งตึงเป็นผู้มีกำลังวังชาแต่ในที่สุดเราจะกินดีแค่ไหนเราจะห่มผ้าสวยงามอย่างไรวิเศษอย่างไรจะหาสิ่งต่างๆมาแต่งมาเติม มาทำให้เกิดความ <coughs> มั่นคงถาวรอย่างไรเราจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเราจะอยู่ในที่ที่ทำให้เรามีความสุขเป็นที่ที่ทำให้เราอบอุ่นอย่างไรก็ตามความแก่ก็ยังเบียดเบียนเราไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรใดๆในจักรวาลเราจะต้องแก่เมื่อเราต้องแก่เมื่อเทียบกับยามที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาว ยามที่เราเป็นเด็กยามที่เรามีกำลังวังชายามที่เราเต่งตึงเราก็จะเกิดความเศร้าใจว่าทำไมความแก่มาเบียดเบียนเรานอกจากการไม่สวยไม่งามแล้วยังทำให้หมดเรี่ยวหมดแรงยังทำให้เรานั้นหมดประสิทธิภาพไม่ว่าจะการเดินการเหินไม่ว่าจะเป็นการฟังการดู การสัมผัสใดๆสมองก็เริ่มเฉื่อยชานี่ก็แปลว่าความแก่นั้นทำให้เกิดเราทำให้เกิดความทุกข์ในจิตใจเราทำให้เรารู้สึก ที่ไม่อยากที่จะอยู่ในฐานะของคนแก่ยิ่งแก่ไปเรื่อยๆก็เป็นบุคคลที่ไม่มีคุณภาพเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ใดๆบนโลกใบนี้เลยถ้าไม่มีความดีถึงมีความดีก็ยังเป็น สิ่งที่เป็นภาระสำหรับตนเองและภาระสำหรับคนอื่นคนแก่ก็จึงเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์นี่ไม่ได้พูดว่าคนแก่แต่ทุกคนต้องแก่และเราเทียบดูขณะที่เราต้องดูแลคนแก่ขณะที่เราต้องคอยอุ้มคอยที่เช็ดถูคอยที่จะปฏิบัติรับใช้ซึ่งเขาก็ไม่มีวันที่จะกลับมาเต่งมาตึงมามีกำลังวังชาเขาก็จะมีแต่เหี่ยวมีแต่โรยลาขึ้นไปนั่นก็แปลว่าความทุกข์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกนั้นเป็นความจริง ที่เราก็ปฏิเสธไม่ได้จากนั้นมนุษย์ทั้งหลายนอกจากแก่แล้วก็จะมีเรื่องของความเสื่อมโทรมของอวัยวะนำมาซึ่งความเจ็บมนุษย์ทั้งหลายเมื่อธาตุทั้งสี่ได้แยกย้ายกันออกไปก็จะเกิดความผิดปกติเกิดเป็นเรื่องของความพิกลพิการ หูไม่ดีตาไม่ดีเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่ว่าจะทำอะไรไปก็ไม่เหมือนดังเดิมหากจะ ดูแลรักษาอย่างไรก็มีแต่โทรมกับทรุดในที่สุดก็มีแต่การเสื่อมสลายและพังทลายออกไปนั่นก็คือความเจ็บบางคนก็เจ็บตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่สาวเจ็บทุรนทุรายเจ็บตลอดไปไม่มีวันที่จะหายความเจ็บนั้นก็เป็นสิ่งที่จะเบียดเบียนสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง ที่ มาเกิดบนโลกใบนี้หากทำกรรมไว้มากมายก็จะเจ็บตั้งแต่เด็กจะเจ็บตั้งแต่หนุ่มแต่สาวจนกระทั่งแก่และใกล้ตายนั่นก็แปลว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสได้สอนนั้นเป็นสัจธรรมเป็นความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้จากนั้นไปเราจะดูแลรักษากันอย่างไรประคบประหงมกันอย่างไร เราจะปกป้องกันอย่างไรเราก็อยู่ในฐานะที่ต้องพลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้เราเองนั้นก็จะต้องเสื่อมสลายจะพลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความจำไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกและบรรดาญาติโยมลูกหลานทรัพย์สินเงินทองจะไม่เหลือติดตัวถึงอยู่ในที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยเราก็จะคิดไม่ถึงเราก็จะจับต้องไม่ได้เราจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เงินทองมากมายเต็ม ตู้เต็มโกดัง เราก็จะไม่มีโอกาสที่จะขยับเขยื้อนออกไปที่จะใช้จ่ายใช้จ่ายใช้สอยตามที่เราปรารถนา แม้แต่จะหายใจก็ยังยากลำบาก จะลืมตาก็ยังทรมาน นี่ก็แปลว่าความเจ็บนั้นจะทำให้เรานั้นเริ่มสู่ขบวนการแห่งการพลัดพรากของทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่สุดเราก็จะพลัดพรากจากตัวเรา เราก็จะต้องตาย ไม่ว่าจะ <coughs> หนุ่มจะสาวเราจะต้องตายอย่างแน่นอน ดังนั้นความทุกข์ก็คือปัญหา ความทุกข์ก็คือโจทย์ ความทุกข์ก็คือโจทย์ที่พระพุทธเจ้าตีไม่แตก ไม่สามารถจะหาสิ่งใดๆได้เลย ที่จะยุติความทุกข์นี้ได้ ก็จึงเป็นปัญหาว่า เราจะเอาความรู้ที่ไหนมาให้ และความรู้นั่นต้องเป็นความจริง ความรู้นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดไปแล้วปฏิเสธไม่ได้ ความรู้ที่เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นสามารถที่จะเอา มา ระลึกและก็มาตรวจสอบกับตนเองได้ ในที่สุดก็จึงเป็นสัจธรรมว่าพระพุทธเจ้าได้แสดงอริยสัจสี่ในหัวข้อแห่งความทุกข์เป็นต้นเหตุ ดังนั้นความทุกข์มีอยู่สำหรับคนเวียนว่ายตายเกิด ก็จึงเป็นหน้าที่ของคนที่เวียนว่าย ก็จึงเป็นหน้าที่ของคนเวียนว่ายตายเกิด จะต้องยุติความทุกข์นี้ให้จงได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะได้รู้ว่าบรรดาโพธิสัตว์นั้น นอกจากจะช่วยเราในมิติที่สามารถช่วยได้แล้ว ก็จะต้องให้ความรู้ให้แนวทางให้โอกาส แต่เราจะต้องเป็นคนที่จะต้องพัฒนาตนเอง เป็นคนที่ต้องขนขวายดิ้นรนและจนหาสัจธรรมด้วยตนเอง เราก็จึงยุติความทุกข์ได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มองข้าม อย่าได้ละเลย อย่าได้ปล่อยปละ อย่าได้คิดว่าเอาไว้ก่อนเรายังมีโอกาส หลายคนก็พูดอย่างนี้มาทุกภพทุกชาติ แต่ในที่สุดก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ชาตินี้ ถ้าให้เราเกิดซ้ำใหม่ และ <coughs> ย้อนกลับไปตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้ ถ้าเราได้พิจารณาตามความเป็นจริงโดยไม่เข้าข้างตัวเอง ก็จะมีความสุขเพียงเล็กน้อย นอกนั้นก็เป็นความทุกข์ ดังนั้นก็จึงเป็นหน้าที่ของคนมีปัญญาทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องตอบตัวเองว่าแล้วเราจะยุติความทุกข์นี้ได้อย่างไร ดังนั้นเราทั้งหลายก็จะต้องย้อนกลับมาดูว่าเหตุแห่งความทุกข์ก็คือเราทั้งหลายเป็นผู้สร้างในสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดเป็นวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อเราไม่รู้ เมื่อเราไม่เข้าใจ เราก็จึงทำตามอารมณ์ของเรา กล้าที่จะโกรธ กล้าที่จะเกลียด กล้าที่จะ อยากได้ไม่จบไม่สิ้นหลงไหลมัวเมาอิจฉาริษยารวมกระทั่งถึงแข่งดีแข่งเด่นไม่มีจิตใจแห่งความเมตตาถึงเมตตาก็ไม่มีจิตใจแห่งความกรุณาถึงมีจิตใจกรุณาก็ไม่มีจิตใจที่ <coughs> รวม มุทิตาจิตยินดีกับความสำเร็จยินดีกับคนต่างๆที่ได้เกิดความเจริญรุ่งเรืองยินดีกับผู้คนที่จะได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล นั่นก็แปลว่าเราก็ต้องพัฒนาจิตพัฒนาใจและในที่สุดเราก็จะต้องเป็นบุคคลที่จะต้องอยู่กับความเป็นกลางอยู่กับความยุติธรรม มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงเป็นปัญหาว่าจะพัฒนาตัวเองไปได้อย่างไรในเมื่อในการดำเนินชีวิตเขาเป็นไปด้วยการแข่งขันเป็นไปด้วยการต่อสู้เป็นไปด้วยความอยากจะให้ตัวเองมีความหมายมีบทบาทจะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่จะต้องเป็นผู้มีความสำคัญจะต้องเป็นผู้ที่อยู่เหนือคนจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการสรรเสริญยอมรับมานะทิฏฐิตัวนี้ก็จึงเป็น กำแพงกั้นไม่สามารถที่จะทำให้บุคคลใดๆก็ตามข้ามพ้นไปได้เพราะปล่อยเพราะวางไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็ตามถ้าเป็นมนุษย์ทางโลกก็จะแข่งกันที่อยากจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์อยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงอยากจะได้ตำแหน่งแห่งหนถ้าเป็นคนที่อยู่ในทางธรรมก็จะอวดดีอวดเด่นอวดเก่งว่าตัวเราเก่งกว่าเขาดีกว่าเขาประเสริฐกว่าเขาเลิศกว่าเขาเป็นที่ยอมรับเป็นผู้มีความหมายมากกว่าเขาเป็นผู้มีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเขานั่นก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่วหรือเป็นสิ่งที่ทางโลกหรือทางธรรมก็ยังติดปัญหาแห่งการที่มีมานะทิฏฐิ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่ามนุษย์บนโลกใบนี้มีแต่การแข่งขันกันมีแต่การคิดตำหนิติเตียนกันอิจฉาริษยาดูถูกเหยียดหยามรวมกระทั่งถึงแข่งแย่งชิงดีกันไม่เคยที่จะยินดีกับความดีของคนอื่นไม่เคยที่จะรู้สึกภาคภูมิและก็ส่งเสริมสนับสนุนให้คนอื่นได้ทำคุณงามความดีจะต้องมีแต่ตัวเราเท่านั้นที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดเก่งที่สุดและเป็นผู้มีความหมายที่สุดนั่นก็แปลว่าสังคมมันก็จะเกิดความเดือดร้อนเมื่อเราเอามาเทียบเรามาพิจารณาเอามาตรวจสอบดูก็จะแตกต่างจากยุคศรีวิไลยุคศรีวิไลนั้นก็คือทุกคนมีความสม่ำเสมอกันจากข้อมูลจากที่เขาได้บันทึกทุกคนหน้าตาก็จะสดสวยเหมือนกันหมดจิตใจก็จะเป็นผู้ผ่องใสความเป็นอยู่ก็จะดีงามเหมือนกันหมดรวมกระทั่งถึงชายและหญิงก็อยู่ในวัยที่สดใสสวยงามไม่มีความแตกต่างกันนั่นก็เกิดจากจิตที่มีความบริสุทธิ์จิตที่มีความยินดีมุทิตาจิตเกิดขึ้นยินดีกับทุกคนที่เสมอเราสูงกว่าเราไม่มีการอิจฉาริษยา และเป็นบุคคลที่ ปรารถนาจะให้คนอื่นได้ดิบได้ดี นั่นก็จึงทำให้บรรยากาศสังคมศรีวิไลนั้นเป็นสังคมแห่งความน่าอยู่ การมั่งคั่งร่ำรวยก็มีเหมือนกันหมดจนกระทั่งไม่ต้องมี ตำรวจไม่ต้องมีทหารที่จะคอย <coughs> จับโจรเพราะทุกคนก็มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ไม่อยากได้อะไรของใคร ไม่ต้องมีการใช้กุญแจ ไม่ต้องมีการใช้ตู้เซฟ ไม่ต้องมีการป้องกันด้วยระบบอะไรก็ตาม เพราะไม่มีใครคิดอยากได้ของใครต่างคนก็ต่างพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ครอบครอง นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดในยุคอันประเสริฐเมื่อทุกคนนั้นพอใจกับทรัพย์สินสมบัติของตนเอง กับรูปร่างหน้าตาของตนเอง กับคู่ครองของตนเอง กับสิ่งต่างๆก็จึงไม่เบียดเบียนกันศีลก็จึงบริสุทธิ์ไม่ต้องคิดเข่นฆ่าไม่ต้องคิดที่จะทำร้ายทำลายที่จะเบียดเบียนกัน นี่ก็เป็นธรรม เป็น <coughs> ความประเสริฐสำหรับบรรดามนุษย์ที่ปรับจิตปรับใจได้รวมกระทั่งถึงไม่คิดที่จะคดโกงของใครไม่คิดที่จะขโมยของใครมาเป็นของตน คู่ครองก็ไม่มีความจำเป็นเพราะหน้าตาของคนที่เรารักก็ไม่ต่างจากหน้าตาของคนทั่วไปดังนั้นทั้งอุปนิสัยหน้าตาก็จึงเป็นสิ่งที่เสมือนคล้ายคลึงกันหมดจึงไม่มีความจำเป็นต้องผิดศีลผิดธรรมวาจาก็ไม่ต้องทิ่มแทงวาจาก็ไม่ต้องเชื่อเฉือนยุยงตรง <coughs> ยุยงยุแยงปั่นป่วนให้คนอื่นเขียนให้คนอื่นชังให้คนอื่นนั้นได้เป็นเครื่องมือของเราได้ทำความแตกแยกรวมกระทั่งถึงใช้วาจาโกหกใช้วาจาหวานล้อมรวมทั้งถึงใช้วาจาที่ทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจไม่ว่าจะเป็นความหยาบเพ้อเจ้อทั้งหลายทั้งปวงก็จึงไม่มีความจำเป็นเป็นคนที่ไม่ <coughs> ต้องเสียสติด้วยการต้องใช้เครื่องต่างๆที่จะมาทำให้เกิดความมึนเมาทำให้เกิดการขาดความเป็นคนขาดความระลึกถึงนี่ก็แปลว่ามนุษย์ที่อยู่ในยุคศรีวิไลจึงเป็นมนุษย์อันประเสริฐไม่ต่างอะไรกับเทพเทวดา ที่เหมือนกับสวรรค์ที่อยู่บนดินนี่ก็เป็นอุปนิสัยคุณสมบัติของคนที่จะได้ไปอยู่ในยุคนั้นเมื่อเรากลับมาเทียบดูในคนปัจจุบันและในตัวเรา หลายคนก็ไม่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้เพราะคุณสมบัติไม่พร้อมคุณสมบัติไม่ดียังมีเรื่องราวต่างๆค้างคาในจิตใจยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้นั่นก็เป็นสิ่งที่กีดกันรวมกระทั่งถึงหลายครั้งหลายคราก็เกิดเป็นเวรเป็นกรรมเกิดการกีดกันเกิดการที่ขัดขวางให้คนทำงานความดีนั้นได้หมดเรี่ยวหมดแรงหมดที่จะ หมดโอกาสที่จะได้มีส่วนแห่งการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ดังนั้นเมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมีอุปนิสัยมีพฤติกรรมที่เสียหาย จึงทำให้เกิดปัญหาทั้งตัวเอง ปัญหาพื้นแผ่นดิน ปัญหาของบรรยากาศ ปัญหาของจักรวาล จึงทำให้เกิดภัยพิบัติมากมาย ภัยพิบัติจากธรรมชาติก็เกิดจากพลังของจิตใจมนุษย์ เราทั้งหลายเมื่อเราตั้งใจและพิจารณาดูในสมัยอดีตนั้น มีแต่ความผาสุกฤดูกาลก็เป็นไปตามกฎกติกาจึงไม่มีอะไรที่จะต้องรับภัยมากมาย แต่บัดนี้เราทั้งหลายกลับเจออุปสรรคกลับเจอภัยพิบัติที่เรียกว่าเกินกว่าที่จะ <coughs> เข้าใจนั่น ก็จึงเป็นเหตุว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับจิตใจมนุษย์หรือเปล่า ในอดีตนั้นหากบุคคลผู้เป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน หากมีเรื่องแห่งการผิดวิปริตผิดแปลกไปในเรื่องของภัยธรรมชาติ